สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพน่าเอ็นดูภริดาพิทบูล1ใน 6ของหงษ์กับมุมขี้อ้อนอ้วนจ้ำม่ำจนถูกแซวก็ต้องบอกเลยว่าคงยังเป็นที่พูดถึงและจับตามองของสังคมที่ติดตามข่าวคุณหงษ์หรือเค้กและสุนัขพิทบูลทั้ง6ตัวแม้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะสามารถให้การช่วยเหลือนำพิทบูลทั้ง6ตัวมาดูแลต่อโดยเป็นทีมงานของมูลนิธิ Watchdog Thailand เกี่ยวกับเรื่องนี้ 14 กันยายน 2563 โลกออนไลน์ให้ความสนใจในความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าภริดาหนึ่งใน 6 พิทบูลของคุณเค้กหรือหงษ์หลังมูลนิธิ Watchdog Thailand อาสามารับไปดูแลก่อนในช่วงที่คุณเค้กหรือคุณหงษ์ยังไม่พร้อมที่จะรับพิทบูลทั้ง 6 ตัวกลับไปดูแลต่อได้ทั้งนี้พบว่าทางเพจได้มีการเผยภาพเจ้าภริดาพิทบูลสีขาวลายจุดสีดำที่ตัวอ้วนกลมในอิริยาบถขี้อ้อนที่มาคลอเคลียกับสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่อย่างน่าเอ็นดูไม่มีท่าทีดุร้ายแต่อย่างใดทำเอาทีมงานหลงรักกันไปเป็นแถวรวมถึงชาวโซเชียลที่ติดตามข่าวของพิทบูลทั้ง6ตัวนี้มาตั้งแต่ต้นด้วยหนูชื่อเด็กหญิงภริดานามสกุลอยู่เป็นมารดาชื่อแม่เค้กค่ะนิสัยแฮชแท็กอยู่ได้ทุกที่ค่ะที่ไม่ใช่ในกรงถ้าให้เข้ากรงความดราม่าหนูจะมาทันทีค่ะแฮชแท็กอย่าลืมนะคะเด็กหญิงภริดาอยู่เป็นรักหนูคิดถึงหนูมาหาภริดา and the gang กันนะคะแฮชแท็กไม่ต้องรีบนะคะหนูรออยู่บ้านหนูสถานพยาบาลเอื้ออังกูล 84/64 บ้านมิตรประชา 15 ถนนบางกรวยไซน้อยตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี 11110 โทร 097-041-1574 สัตวแพทย์หญิงภัทรนันท์สัจจารมปรอย่าลืมขนมของหนูด้วยนะคะกลัวผอมรักหนูบ้างนะคะสงสารหนูสักนิดเมตตาหนูสักหน่อยตอนนี้หนูสบายดีแล้วแต่หนูจะคอยช่วยพี่ๆ WDT ทำงานต่อไปเพื่อช่วยเหลือชีวิตอื่นๆที่ยังลำบากกว่าหนูท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ